ว่านชักมดลูก ฝานตากแดดเอาไว้ ต้มกิน ต้มมากัด ต้มน้ำร้อนนะกดใส่น้ำร้อน ฝาน ฝานบางๆตากแดดมันแห้งเร็ว ที่หัวใหญ่ๆ อันนี้เฮาก็หัก อันนี้เฮา หักไว้ปลูกใหม่ เอาไว้ปลูกอีก หัวมันนี่เฮาก็ฝาน ฝานตากแดด อันนี้ เอาไว้ไปปลูก ใหญ่ใหญ่งามงาม ว่านชักมดลูก ฝานตากแดด เดี๋ยวเอาไปฝานตากแดดเฮาก็ เอาไว้ปลูกนำแหน่เอาไว้ ไปฝานตากแดดไว้ ต้มกินชงกิน ว่านชักมดลูก